สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ และในคลิปนี้ Uncommon Studio จะกลับมาพบกับทุกคนพร้อมกับเกมที่หลายคนรอคอยกันอยู่ณขณะนี้ นั่นก็คือ Blade and Soul Revolution นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมเก็บเวล mmorpg ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่วันนี้เลยนะครับ เอาล่ะเกมแห่งการรอคอยเกมนี้จะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหนเราจะมาหาคำตอบพร้อมกันในคลิปนี้ไปเลยครับ แต่ก่อนอื่นใครชอบรูปแบบในการรีวิวของเราสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ กดติดตามช่องนี้พร้อมเปิดแจ้งเตือนไว้ด้วยเลยนะ เอาล่ะเราไปดูเผ่าพันธุ์ของเกมเกมนี้เลยดีกว่านะครับ จะมีเผ่าอะไรกันบ้าง ผมขอเริ่มที่จินกันก่อนเลยนะครับ ใครชอบตัวละครแบบนี้ ลักษณะท่าทางเครื่องแต่งกายแบบนี้ สามารถเลือกเผ่านี้กันไปได้เลยนะ ซึ่งจะมีอยู่ 2 เพศด้วยกันนะครับ คือเพศชายและเพศหญิงนั่นเอง นี่ไงก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนเรื่องของสายอาชีพมีอยู่ 2 สายคือ Blade Master และกังฟูมาสเตอร์นั่นเองสำหรับ Blade Master นะครับผมจะเน้นไปที่การป้องกันเป็นหลักเลยนะ ดูจาก stat คร่าวๆกันแล้วนะครับ จะเห็นได้อย่างชัดเจนกันเลย ต่อไปนะครับเป็น stat ของกังฟูมาสเตอร์ stat ของตัวละครตัวนี้ stat ของการโจมตีเนี่ยเต็มช่องไปเลยนะ ส่วน stat ของการป้องกันและปาร์ตี้จะลดลงมาตามลำดับนะครับ เอาล่ะเราไปดูเผ่าพันธุ์อื่นกันบ้าง ซึ่งก็คือกรนั่นเองนะครับผมแท็บเข้าไปดูกันได้เลยนี่ไงก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครชอบตัวละครที่มีรูปลักษณ์แบบนี้การแต่งตัวแบบนี้เนี่ยสามารถจัดการเลือกกันไปได้เลยนะ ซึ่งอาชีพของตัวละครเผ่านี้ก็จะมีอยู่ 2 สายเหมือนกัน นั่นคือกังฟูมาสเตอร์และ Destroyer นั่นเองนะครับส่วนอาชีพแต่ละสายจะเป็นยังไงกันบ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่านี่ไง กังฟูมาสเตอร์จะเด่นเรื่องของการโจมตีนะครับส่วนเรื่องการป้องกันและปาร์ตี้เนี่ยจะลดลงมาตามลำดับกันเลยนะส่วนเรื่องของเพศนะครับมีแค่เพศชายเพศเดียวเท่านั้น ไม่สามารถเลือกเพศหญิงได้เลยนะเอาล่ะสายอาชีพถัดมาคือ Destroyer นะครับเราสามารถแท็บเข้าไปดูกันได้เลยนี่ไงสำหรับอาชีพนี้จะเด่นเรื่องการป้องกันนะครับพูดง่ายๆคือสายแท้งอีกตัวหนึ่งนั่นเอง ค่อนข้างดูดีกันเลยทีเดียวนะครับส่วนเรื่องของปาร์ตี้ก็โดดเด่นเช่นเดียวกันครับผมใครที่ชื่นชอบการเล่นแบบปาร์ตี้แล้วเราก็สามารถเลือกอาชีพนี้กันไปได้เลยสำหรับเผ่าต่อไปนะครับนั่นคือคุณเอาล่ะผมจะลองแท็บเข้าไปดูกันเลยนะจะเป็นยังไงกันบ้างนี่ไง เปิดตัวค่อนข้างดูดีมากๆกันเลยนะครับสำหรับเผ่าพันธุ์นี้นะครับมีแค่เพศหญิงเพศเดียวเท่านั้นเอาล่ะถ้าใครชอบตัวละครรูปลักษณ์แบบนี้เครื่องแต่งกายแบบนี้ก็สามารถเลือกกันไปได้เลยส่วนเรื่องของสายอาชีพมี2สายคือ Blade Master และ Force Master นั่นเองครับสำหรับ Blade Master เนี่ยชัดเจนเลยนะครับเป็นสายแท้งสายป้องกันนั่นเองดูจาก stat แล้วเนี่ยการป้องกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะในขณะเดียวกันการโจมตีก็อยู่ในระดับกลางครับส่วน Force Master เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับดู stat ของการโจมตีของเขาสิ ค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวอีกอย่างหนึ่งนะครับ stat ของปาร์ตี้ก็มาเต็มช่องกันไปเลยนะเอาล่ะสำหรับใครชอบตัวละครที่มีการโจมตีระยะไกลด้วยเวทมนต์แล้วเราก็ สามารถจัดการเลือกตัวละครสายอาชีพนี้เผ่านี้กันไปได้เลยสำหรับเผ่าสุดท้ายที่เราจะไปดูกันนั่นคือเผ่าหลินนั่นเองนะครับดูรูปลักษณ์ตัวละครแล้วเนี่ยถ้าใครชอบก็สามารถจัดการเลือกกันไปได้เลยนะตัวละครเผ่านี้ค่อนข้างมีตัวเล็กนะครับหน้าตาคล้ายๆจิ้งจอกนิดนึงนะก็ดูน่ารักกันไปอีกแบบนะครับเรื่องของเพศมี2เพศคือเพศชายและเพศหญิงนั่นเองนี่ไงลองแท็บเข้าไปดูเพศหญิงกันเลยดีกว่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เพศหญิงค่อนข้างน่ารักกันเลยทีเดียวนะส่วนเรื่องของอาชีพตัวละครเผ่านี้มีเพียงอาชีพเดียวคือ Force Master ซึ่งอาชีพนี้แน่นอนถนัดเรื่องการโจมตีระยะไกลโดยใช้เวทมนต์กันเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจอาชีพนี้และตัวละครเผ่านี้ก็สามารถจัดการเลือกกันไปได้เลยเอาล่ะและตัวละครที่ผมจะเลือกคือเผ่าก้อนสายอาชีพกังฟูมาสเตอร์นั่นเองนะครับตัวละครตัวนี้จะดุเดือดโดดเด่นแค่ไหนเราจะไปดูพร้อมกันเลยในคลิปนี้จากนั้นเรามาเลือกทรงผมกันเลยดีกว่านะครับจะเอาทรงผมแบบไหนดีเนี่ยโอ้โห ไม่เข้ากับหน้าตามเลยนะโอเคเดี๋ยวลองทรงนี้กันไปเลยดีกว่านะครับน่าจะดูดีที่สุดแล้วถัดมานะครับคือเรื่องของใบหน้า <laughs> ใบหน้านี้ <laughs> โหดเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ยอันนี้ก็นิ่งไปหน่อยนะครับเอาต่อไปโอ้โหโคตรแก่เลยโอเคนะครับใบหน้านี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะหันตัวละครมาเลยนะนี่ไง หล่อเหลาเอาการนะครับเอาล่ะผมจะขอเลือกหน้านี้ไปเลยแล้วกันนะครับหน้าเครียดๆนี่แหละสำหรับเกมนี้ถูกสร้างมาโดยการใช้ Unreal Engine เพราะฉะนั้น option ต่างๆเนี่ยค่อนข้างมีความละเอียดเป็นอย่างมากเลยนะครับนี่ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของเกมนี้กันเลยเอาล่ะเพื่อนๆคนไหนอยากกำหนดรูปร่างเองก็สามารถมาจัดการกันได้เลยนะครับสุดท้ายก็ถึงขั้นตอนนี้จนได้นะครับคือการตั้งชื่อเอาล่ะเอาชื่อนี้ไปเลยนะครับจากนั้นแท็บโอเคไปได้เลยในจุดแรกที่เราจะไปดูกันนะครับคือการตั้งค่านั่นเองเอาล่ะแท็บเข้าไปดูกันได้เลยนี่ไงสำหรับคุณภาพกราฟิกเนี่ยสามารถปรับได้หลายระดับกันเลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาจัดการได้ตามคุณสมบัติของมือถือกันได้เลยนะส่วนเรื่องของการตั้งค่าทั่วไปเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาสำรวจมาจัดการได้เช่นเดียวกันครับถัดไปเป็นเรื่องของอุปกรณ์นะครับผมตรงนี้เราสามารถปรับแต่งเฟดเสียงกันได้เลยเอาล่ะเพื่อนๆชอบเสียงอะไรอยากเปิดปิดเสียงอะไรหรือว่าจะเบาเสียงเพิ่มเสียงอะไรก็สามารถมาจัดการกันได้นะครับสุดท้ายคือเรื่องของบัญชีในส่วนนี้เราสามารถมา Link บัญชี Facebook หรือว่าบัญชี Google Play Game กันได้เลยนะครับและนอกจากนี้เรายังสามารถเข้ามารับรางวัลจากการ Link บัญชีได้ด้วยนะครับเอาล่ะผมจะลองแท็บรับกันไปเลยนะนี่ไงจัดการไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเรื่องต่อไปเรามาดูเรื่องของกราฟิกกันเลยดีกว่านะครับอย่างที่บอกนะครับเกมนี้สร้างมาจาก Unreal Engine เพราะฉะนั้นเรื่องของกราฟิกเนี่ยหายห่วงไปเลยนะคำว่าสวยเนี่ยยังน้อยไปซะด้วยซ้ำนะครับสำหรับคุณภาพกราฟิกไม่ว่าจะเป็น detail ตัวละคร detail ของฉากหรือว่า detail ของ NPC เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีกันเลยส่วนเรื่องของมุมมองภาพนะครับอย่างที่บอกสามารถปรับหมุนได้ 360 องศากันไปเลย อีกอย่างหนึ่งนะครับยังสามารถ zoom in zoom out กันแบบอิสระกันได้เลยนี่ไงก็จะประมาณนี้เลยนะครับในส่วนเรื่องของ gameplay นะครับจะเป็นแบบ semi-auto นั่นเองนะซึ่งเราสามารถ tap ที่รายการ quest บนหน้าจอฝั่งขวากันได้เลยนะครับจากนั้นตัวละครของเราจะวิ่งไปทำ quest เองโดยอัตโนมัติกันไปเลยนี่ไงส่วนเรื่องของ action gameplay ในเกมเกมนี้จะเป็นแบบ full auto ไปเลยนะครับคือเพื่อนๆเนี่ยสามารถปล่อยมือถือทิ้งไว้ได้เลยนะจากนั้นตัวละครของเราจะไปทำการต่อสู้กับศัตรูโดยอัตโนมัติกันไปเลย แต่อย่างไรก็ตามนะครับหากว่าเราต้องการเข้าไปแทรกแซงการต่อสู้เหล่านั้นของตัวละคร ก็สามารถกดปุ่ม Action Command ไปได้เลยเช่นเดียวกันครับโอเคเอาล่ะผมจะลอง tap ที่รายการ quest นะให้ตัวละครไปต่อสู้กันเองเลยนี่ไงจัดการกันเข้าไป ในระหว่างการเดินทางไปทำ quest นะครับตัวละครของเราจะสามารถทำได้ทั้งวิ่งแล้วก็เหาะกันไปเลย เอาล่ะผมจะลอง tap ที่ปุ่มเหาะกันไปเลยนะครับจะเป็นยังไงนี่ไง เป็นการใช้กำลังภายในนะครับใช้วิชาตัวเบาอะไรประมาณนี้แหละจัดการกันเข้าไป <laughs> บินได้ด้วยเว้ยเฮ้ย <laughs> โอเคนะครับผมมาถึง quest แล้วครับผมมาดิยังไงล่ะคราวเนี้ยยังไงข้างหน้าข้างหน้าจะเดินหนีไปไหนนี่ไงนี่ไงเป็นยังไงล่ะจะเดินหนีไปไหนจัดการเข้าไปครับผมจัดการเข้าไปนี่ไงเป็นยังไงล่ะนี่ไงเรียบร้อยกันยังอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งครับผมอีกตัวหนึ่งเรียบร้อยกันไปแล้วนะครับส่วนธีมภาพแล้วก็ mood and tone ของเกมนะครับชัดเจนเลยธีมของเกมจะเน้นไปที่ความ real มากๆสัดส่วนตัวละครสัดส่วนฉากต่างๆค่อนข้างสมจริงกันเลยทีเดียวส่วนเรื่องสีสันของเกมเกมนี้ก็ค่อนข้างสดใสกันพอสมควรนะครับตัวละครบางตัวอย่างเช่น monster หรือว่า NPC ก็ถูกออกแบบมาให้ดูน่ารักก็มีเหมือนกันนะเอาล่ะสำหรับตัวละครเผ่ากรอาชีพสายกังฟูมาสเตอร์ตัวนี้จะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ skill แรกคือ skill ในการป้องกันนะนี่ไงจัดการกันเข้าไปก็จะประมาณนี้เลยนะครับรอให้ศัตรูโจมตีแล้วค่อยโต้กลับนั่นเองนะครับส่วน skill ที่2นะครับผมการโจมตีค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ไงส่วน skill ที่3นะครับค่อนข้างโดดเด่นกันเลยทีเดียว ตะการตามากๆเลยนะและสำหรับ skill ที่4จะเป็นยังไงบ้างเราไปดูกันเลยดีกว่าตอนนี้ปลดล็อกได้เท่านี้อยู่นะโอเคนะครับผมนี่ไงก็จะประมาณนี้เลยต้องลองไปต่อสู้กับศัตรูจริงๆดูนะครับถึงจะรู้นั่นเองส่วนในเรื่องของ skill หรือว่าเคล็ดวิชาเนี่ยเราสามารถเข้าไปทำการปลดล็อกเพิ่มเติมได้ด้วยนะหรือว่าทำการอัปเกรดก็ได้เช่นเดียวกันครับนี่ไงก็จะประมาณนี้นะสำหรับท่าพื้นฐานเนี่ยเราก็สามารถทำการ level up ได้เลยนะครับผมแต่ว่าผมยังไม่มี point ในการอัพนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ลองเข้ามาศึกษาดูกันเลยนะส่วนเรื่องของการอัปเกรดชุดเกราะการตีบวกของเกมเกมนี้ค่อนข้างมีครบกันไปเลยนะพูดง่ายๆคืออะไรที่เกมเก็บเวลเกมอื่นมีเกมนี้ก็มีเหมือนกันครับผมไม่พลาดหรอกและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเช่นเดียวกันสำหรับคนที่เล่นเกมเกมนี้คือ cutscene ครับในเกมเกมนี้มี cutscene ที่เยอะมากๆเนื้อเรื่องแน่นมากๆสำหรับใครที่ต้องการเล่นเกมนี้พร้อมกับการเสพเนื้อเรื่องก็สามารถเล่นเกมนี้ได้อย่างเพลินๆกันไปเลยนะและอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับเกมเกมนี้กินแบตค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวเอาล่ะช่วงสุดท้ายของคลิปคลิปนี้เราจะไปดู moment ในการต่อสู้ของตัวละครตัวนี้กันเลยดีกว่านี่ไงเป็นยังไงล่ะเจอ skill 3เข้าไป นี่แหละครับผมถ้าทำเฉยๆนะมันไม่อลังการ ต้องเจอคู่ต่อสู้อย่างนี้มันถึงจะอลังการไงนี่ไงเป็นยังไงล่ะ ค่อนข้างแสบตามากๆเลยทีเดียวนะครับ เอาละมาดิมาดิมาเลยนี่ไงโดนกันอีกแล้วโดนกันอีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงคราวนี้สำนึกกันหรือยังเรียบร้อยกันยังนี่ไงโดนกันไปแล้วโดนกันไปแล้วครับผมโหดร้ายมากๆกันเลยทีเดียวนะ จัดการกันเข้าไปจัดการกันเข้าไปเลยนะครับผมนี่ไงโดนกันแล้วโดนกันแล้วครับ โหดร้ายจริงๆนี่ไงเป็นยังไงล่ะโดนกันเข้าไปแล้วโดนกันไปอีกรู้สึกยังไงกันบ้าง <laughs> เรียบร้อยกันไปแล้วนะครับผมครบ4ตัวกันไปเลยเอาล่ะเราไปดู quest ถัดไปกันเลยดีกว่านะครับกำจัดลูกแมงมุมนี่ไงเป็นยังไงเป็นยังไงโดนซะแล้วโดนซะแล้วนี่ไงกังฟูมาสเตอร์นะเว้ยกังฟูมาสเตอร์นะครับผมนี่ไงจัดเข้าไปจัดเข้าไปเป็นยังไงล่ะรู้สึกบ้างยังรู้สึกบ้างยังโจมตีแทบจะไม่เข้าแล้วเนี่ยโจมตีแทบจะไม่เข้าแล้วแต่ก็ยังได้อยู่นั่นเองนี่ไงเป็นยังไงล่ะจัดการกันเข้าไป <laughs> โหดร้ายจริงๆเลยเอฟเฟกต์ของเกมเกมนี้ค่อนข้างตะการตามากๆเลยนะครับเอาล่ะและนี่คือเกม Blade and Soul Revolution หนึ่งในเกม mmorpg เก็บเวลที่เพิ่งเปิดตัวใหม่นะวันนี้กันเลยและเพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงกับเกมเกมนี้บ้างและคิดยังไงกับคลิปของเราสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะและสำหรับข้อมูลส่วนไหนที่มีอะไรผิดพลาดผมต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะแต่หากใครชอบรูปแบบในการรีวิวของเราสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กดติดตามช่องนี้พร้อมเปิดการแจ้งเตือนกันได้เลยเอาล่ะสำหรับการรีวิวเบื้องต้นของเกมเกมนี้คงต้องจบกันลงไปเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนเล่นเกมอย่างมีความสุขโดยเฉพาะเกมนี้สวัสดีครับผม